สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว มาห่างหายไปนานกับเจ้า KOBELCO นะ ยักษ์เขียวกล้วยหอมของเรานะฮะ KOBELCO SK สองร้อย นะ SM SM ก็ย่อมาจาก Standard Model นะฮะ เป็นตัวลดออปชั่น แต่ไม่ลดสเปคนะ ความทนทานความแรงยังสุดยอด ตามสไตล์โกเบ ที่ผ่านมาเพื่อนได้เห็นแล้วเรื่องของความแรงเขานะ การงัดหิน ใครว่าโกเบไม่สู้แข็งนี่คือมันหมดยุคไปแล้วนะ มันก็เหมือนกับแคทเทอร์พิลล่านะ ใครบอกแคทเทอร์พิลล่าช้ากินน้ำมันก็หมดยุคไปแล้วเช่นกันฮะ นวัตกรรมเปลี่ยนแปลงโลก นวัตกรรมดีก็ประสิทธิภาพเราก็เพิ่มขึ้นนะฮะ โอ้โกเบได้บอกเลยว่าโอ้โห ลืมไปได้เลยฮะว่าโกเบไม่สู้แข็งถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นแปดโอเคครับ ใช่จริงครับมันไม่ค่อยสู้แข็งนะฮะ มันเป็นรถที่เหมาะกับงานดินอะไรพวกนี้ครับเป็นรถที่เน้นการความคล่องตัว แต่ตัวนี้เป็นรุ่นสิบขึ้นมาเนี่ยโหสุดยอดฮะตอบโจทย์แม่งทุกอย่างเลยประหยัดน้ำมันด้วยไวด้วย แถมแรงอีกต่างหาก แข็งแรงด้วยนะฮะ boom arm เขาเสริมมาให้หมดแล้วนะ ที่เมื่อก่อนชอบมีปัญหาเรื่องเปาะแตกอะไรร้าวอะไรกันนะ เสริมหมดนะฮะ ตัวดงตัวเดินเสริมหมดนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว SM มาตัวตัดสเปคนะฮะ ก็จะมีลดเรื่องของออปชันเล็กๆน้อยๆครับไม่ใช่มีอะไรมากมายนะไม่ได้ ไม่ได้ว่าตัดกำลังเครื่องตัดปั๊มไม่ใช่นะใช้ตัวเดียวกัน ก็ตัดเรื่องของพวกไฟท้ายฮะพวกไอ้เล็กน้อยๆเรื่องของตัวดูดน้ำมันอัตโนมัติซึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้หรอกครับนะฮะ เรื่องของพวกระบบไฟ ไฟส่องสว่างนะแต่นี่ตัว SM หลังๆก็ ให้ไฟเหมือนตัวท็อปมาละส่องสว่างเพราะมันมันไม่มันสว่างน้อยก็ใช้งานจริงไม่ได้นะฮะ เรื่องของเบาะถุงลมอะไรพวกนี้ครับ นี่ก็กลับมาให้เหมือนเดิมละนะครับ ตัว sub control ยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่เคยได้ใช้เลยตัว S เอ่อตัว เอ็กซ์ เอ็ม มาก่อนที่จะใช้มา ก็ตัดออปชันที่ไม่จำเป็นออกไปครับ แต่เรื่องของระบบความแรงนะ ความ heavy duty ของ boom arm ก็ เรื่องของปั๊มเครื่องก็ตัวเดียวกันครับเหมือนกับตัวท็อปเลยนะฮะ สู้แข่งเพื่อนๆลองไปเปิดคลิปเก่าๆดูได้ของเราฮะโอ้โห เด็ด บอกเลยว่าเด็ด ยิ่งใส่ของแต่งนะสีเหลืองใส่ของแต่งถาดวางกระจังหน้านะโห ของร้านปอปวีนานะเข้าไปตำกันได้ร้านนี้มีแต่ของดีๆฮะ เข้าไปตำกันได้มีหลายแบบนะมีหลายอย่างให้เลือกสรรกันอุปกรณ์แต่งรถสิบล้อรถแบคโฮนะเยอะแยะ เข้าไปดูได้ฮะ สอบถามได้เลยร้านปอปวีนานะ ร้านนี้ชื่อเสียงดังอยู่แล้วนะฮะ ดังด้วยคุณภาพและ ราคาที่เป็นกันเองฮะ ตัวนี้ก็เป็นรูปร่างกันด้านด้านในสระเรานะครับ ตอนนี้เราจะคัดดินในพวกตัวนี้ก่อนที่มันเป็นดินเหนียวที่มันพอใช้ได้นะเนี่ยต้องลอง test พอตักมาต้อง test ตลอดนะลองรีดดูมันอ่าโอเคอย่างเงี้ยได้อยู่ครับผม ถ้าอย่างเงี้ยพอได้อยู่บดอัดได้ครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นทรายมากๆแล้วไม่ได้ละ เห็นไหมตอนเนี้ย ดูขุดๆไป เนี่ยน้ำพุ่งไปเงี้ยผมโอ้ย มันเป็นทรายครับผมอืมอุดไว้ เนี่ยต้องคอยทำอุดตลอด มันติดกับลำห้วยฮะมันมันเป็นดินทรายวันนี้คือพอขุดๆไปมันทะลักบ่อนี้สงสัยจะอาจจะขุดไม่ได้ลึกมากนะครับ อาจจะไม่ได้ลึกมาก เพราะว่าน้ำมันมาไวครับโคตรไวเลย นี่นะลงไปแค่นั้น จากระดับเดิมสักสองเมตรนะครับเนี่ยสองเมตรนะ ขุดไปตรงไหนพลาดปุ๊บน้ำพุ่งขุดปุ๊บน้ำพุ่งเห็นไหมครับที่มันพุ่งมาเป็น เหมือนท่อประปาแตกเลย เอาดินใส่บุ้งกี่เพิ่มน้ำหนักบุ้งกี่แล้วก็ บดกดลงอ่างลงไปไม่ให้น้ำมันขึ้นมาแล้วก็เป็นการเทสดินไปในไปในตัวด้วยนะ ถ้ามันไม่จับตัวนะครับจับตัวก็ใช้ไม่ได้เพราะเราต้องเอาดินนี่มันเอาไปปั้นคันนะฮะบดอัด ถ้าเกิดมันบดอัดไม่ได้มันเป็นทรายมากเกินก็ใช้ไม่ได้ครับ ก็ต้องเอาย้ายไปถมหลังคันแทนนะ ถมหลังคัน แล้วก็ต้องเอาดินนอกดินเหนียวขึ้นมาปั้นคันมันไม่ได้ไม่งั้นมันเก็บน้ำไม่อยู่ครับ เราจะมักง่ายกับงานไม่ได้เลยเราต้องใช้ของมีคุณภาพครับรับเหมาแล้ว ลูกค้าเขาไว้ใจเชื่อใจเราแล้วนะฮะ ไม่ใช่เงินบาทสองบาทนะครับ อืม จูดี เก่าหน่อย โหแต่ฟันแหลมเป็นผมไม่ผมไม่เข้าเลยครับฟันแหลมกลัว อาจารย์เปียกต้องเอาหลังบุ้งกี่ให้ผม ต้องเอาหลังบุ้งกี่ยันไว้ค่อยๆเก่า ฟันแหลมครับ กระบะบางกระบะมาตรฐานก็อยู่ประมาณสี่มิลนะพื้นกระบะ โดนฟันแหลมๆไปนี่ คนขับแมคโครก็เกิดพลาดนิดเดียวนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับกับเหล็กบางๆแค่สี่มิลลิเมตรนะฮะ ฉึกเข้าไปเรียบร้อยเป็นรู นะก็ต้องเอา หลังเกาหลัง ดินค่อนข้างมีความชื้นนะกระบะก็เป็นหลุมเยอะดินติดง่าย ทอยสองคันนะฮะ ทอยดินแค่สองคันแมคโครหนึ่งตัวพอแล้วครับค่อยๆตกแต่งไปด้วยฝีมืออาจารย์เปียกนะ ค่อยๆแต่งไป ค่อยๆแต่งว่าเราต้องเอาดินเนี่ย ขึ้นไปด้านบนนะ ด้านบนเททำคันแล้วก็เกรดเดอร์ต้องล้มกองมิกปูบดอัดนะรถบดนะฮะ ถ้าเราใช้รถเยอะนะมันไม่ทันนะผมมันไม่ทันนะฮะรถบดกับเกรดเดอร์ไม่ทันนะฮะ ค่อยๆทำไปนะฮะ ต้องเนียบเท่านั้น ไม่เร่งไม่รีบฮะขอเนียบเนียบเน้นเน้น รูปแบบสระ รับรองว่าลูกนี้สวยมากๆแน่ครับผม ต้องรอติดตามชมกันไปฮะว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะ แต่รับประกันความสุดยอดได้แน่นอนนะเพชรไผ่หลิว ชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง ย้ายตำแหน่ง แถวนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับมันเป็นทรายเยอะละดินน้อย นะครับ ก็ต้องเลาะด้านบนเนี่ยเลาะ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 เอา อันนี้อยู่ในโหมดมาตรฐานนะโหมด standard นะครับไม่ได้ใช้ power อะไร แค่นี้ก็ไวก็สุดยอดแล้วครับโกเบ โอ้ยถ่ายกลางแดดนะหกนาทีแล้วเฉพาะช็อตนี้นะ เครื่องเริ่มอุ่นๆร้อนๆ frame rate ในตกฮะภาพอาจจะกระตุกบ้างนะฮะ ตอนนี้เครื่องร้อน ดินอย่างแน่น ปีน ยังยังยัง อีกหนึ่งอีกหนึ่ง กลับมาดูภาพรวมมันงานนะฮะภาพรวมสระ ตอนนี้อาจจะดูไม่ออกเท่าไหร่นะฮะ แต่เดี๋ยวขุดดินออกไปสักชั้นถึงชั้นเบิร์มก็เดี๋ยวน่าจะ ดูกันง่ายกว่านี้นะฮะ สุดยอดโอเคผมขอบคุณท่านที่รับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราเลยนะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สุดยอด ดูเส้นสายสุดยอดนะ แค่นี้ก็จ้าบแล้ว